สายลมเดือนตุลา ออกพรรษาพัดมาตึมตึม หัวใจสาวนาคนหนึ่ง เฝ้าคิดถึงคนรักคนคอย พู้นพี่น้อง ยายมอนพามาชมข้าว จากวันเสาร์ที่แล้วเนาะค่ะ พามาชมข้าว กำลังกลม แต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆ ยายมอนบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งจะซอดแม่นบ่ค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ นี่เด้อ นี่เด้อค่ะ ชีวิตชาวนาค่ะ ข้าวซอดแล้วเด้อจ้า อันนี้ยายมอนยืนอยู่คูนาเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไฮ่ต่ำค่ะ อันนี้อยู่คูนาสูงเติบ ข้าวสูงท่วมหัวค่ะ งามงาม นี่ทุ่งนายามแลงค่ะ บรรยากาศ งาม งามหลายค่ะ สุดยอดเลยปีนี้ข้าว อันนี้เป็นข้าวเจ้าทั้งเบิดค่ะ พุ้นทั้งเทิง ทั้งเทิงกะแม่นค่ะ ทั้งล่าง ทั้งล่างพู้นฮอดคูห้วยพู้นละค่ะ กะแม่น 14 ไร่ค่ะ ย่างเลาะ ข้าว กข 105 ข้าวหอมมะลิชื่อดังของไทยเนาะค่ะ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วเด้อ ยามยำสนธยา หมู่นกกาบินกลับรัง พระอาทิตย์ยามอัสดง ยามยำสนธยา หมู่นกกาบินกลับรัง มาชมทุ่งข้าวหอมมะลิ กข 105 ค่ะ กำลังถอกค่ะ กำลังออกรวง อาทิตย์ที่แล้วพามาเบิ่งก็คือกำลังมานค่ะ อาทิตย์นี้ซอดแล้วเด้อ ถอกแล้ว ออกรวงแล้วค่ะ งามอยู่นะคะ หอม น้ำแห้งแล้วเพื่อนๆ มันจะได้กินบ่ค่ะ น้ำแห้งแล้ว นาไฮ่นี่ฮั่วค่ะ น้ำฮั่ว มาเบิ่งไกลๆ ค่ะเพื่อนๆ งามงาม ขอชื่นชมเด้อ คุณข้าวคุณน้ำ คุณเจ้าแม่โพสก ขอขอบคุณนะคะ สูง สูงท่วมหัวเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ มาเบิ่งทุ่งข้าวงามๆ นำกันค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ งาม ข้าวเจ้าเด้อค่ะเพื่อนๆ